สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
เอาเอานุ่มหรือมันตอนเนี้ย
ทั้งนุ่มทั้งมัน
นุ่มนะ
เออ
มันนุ่มผิวดีขึ้นไหมผิวดีขึ้นไหม
เออผิวดีขึ้น
เอ
ดีขึ้น
ดีแล้วค่ะ
อ ดีแล้
ดีดีขึ้นไหม
ว อยากจะจับคืนไหม อยากจะแตะคืนไหม ทำไมนะ
มองจับเป็นเรื่องปกติแล้ว
ใช้คำว่าจับเป็นเรื่องปกติ จับจับแค่ใบหน้าเขาหรือว่าจับใบหน้าของใครมาบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จับได้ของมุกแล้วก็จับได้ของแม่เปรียบเทียบกันว่าของแม่ของมุกจะแตกต่างกันยังไง
ถ้าไม่ใช่ในละครอ่ะ มันต้องต่างอยู่แล้วสิแหมช่วงวัยไง เออ ถูกต้องไหมคะ
แบบ แม่ต้องเข้ามาที่ยูเรนัสคลินิกบ้างแล้วตอนนี้
เออทำไมคะ จับจับของคุณแม่เรารู้สึกแตกต่างกันเหรอ
เฮ้ยเราต้องยอมรับพอมันหย่อนคล้อยเราก็ต้องเติมหน่อย
อ่า
จริง
นิดนึง
ทุกวันนี้แม่ผมทุกคนทุกวันคือก่อนหน้านี้เขาจะแบบเข้าบ่อยแต่ช่วงนี้หลานมาก็จะดูแลหลานจะไม่ค่อยได้เข้า
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
เมื่อก่อนดูเหมือนสามสิบตอนนี้ก็สามสิบเอ็ดสามสิบสอง
อ๋ออ๋อก็ก็เกินมาตั้งปีสองปี
แม่ผมดูไลฟ์สดอยู่
แม่ดูไลฟ์อยู่ แม่ดูไลฟ์อยู่
แล้ว
ก็คือต้องบอกว่าคลิปนี้แม่ควรจะเข้ามาอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่ง มุกก่อนก็ได้ลูก
ครับ
ทักทายทักทายหน่อยก็ได้จ้ะมา
ชื่อยาวอยู่นะโลตัสพลัสมอลบางใหญ่ส่งเสียงดังๆให้หนึ่งทีแล้ว
ค่ะ โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่
ขอเสียงดังๆให้มุกดาหน่อยแล้ว
สุดยอดมากๆนี่จ้า เลยเนาะเอาเป็นว่าไม่ไม่รอช้าเดี๋ยวเราขออนุญาตแจกของรางวัลเนาะก่อนที่ลูกค้าบางท่านอาจจะรีบกลับบ้านเนาะให้มารับของ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ